สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan มื้อนี้บรรยากาศบ้านน้องอูทุกคน น้องอูสิเข้าไปในบ้านไปเบิ่งแม่คูณก่อน ว่าเราเฮ็ดห่อข้าวต้มแล้วเราบ่แต่ว่า ปีนี้น้องอูบ่ได้ห่อข้าวต้มซ้ำมีตั้งแต่แม่กุ๊กกิ๊กเอามาให้เนาะน้องอูขายของทุกคน ขายของแล้ววุ่นวายเอาแท้ว่าจนบ่มีเวลาเนาะทุกคนเนาะอู้ทางเข้าในบ้านแบบนี้ สุดยอดเลย น้องอูสิไปในบ้านไปเบิ่งเขาแม่กุ๊กกิ๊กแม่ อ่า แม่น้องตุ๊กตาว่าเราเฮ็ดอันข้าวห่อนี่เฮ็ดอันแนวใดได้ปีนี้หั้นนะแต่ว่าปีนี้น้องอูบ่ได้เฮ็ดเลยน้องอูค้าขายเครื่องค้าขายเครื่องแล้วก็อันคนบ่มีเวลาเฮ็ดนะแล้วคาลูกแด่ทุกคน มันยุ่งหลายหลายๆคนว่า โอ๊ย เวลาเท่ากันถ้าเราสิแบ่งเวลาแต่มันแบ่งบ่ได้อะทุกคนบ่ทันอีหลี ลูกค้ามาซื้อเครื่องมันวุ่นมันวายไปเอาตอกเอาตองอะเดินพวกเราบ่ทันในปีนี้ก็เลยว่า ซื้อเอา <laughs> นี่ทุกคนเบิ่งอันนี้เขางามงามเบิ่งทุ่งนาบ้านน้องอูบรรยากาศบ้านน้องอูทุกคนนู่นมีรถเนาะ พอน้องแฟนบรรยากาศบุญห่อข้าวประดับดินในหมู่บ้านน้องอูแบกอันเดอร์ <laughs> แบกแท้แบกว่ะอันนั้นเป็นหมู่แม่น้องอูทุกคนเนาะในหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้แหละช่วงนี้เดี๋ยวน้องอูสิเบิ่งก่อนว่าแม่น้องกิ๊กกับแม่นั้นสิเฮ็ดหยังนะน้องอูก็บ่ได้เข้ามาในบ้านหลายมื้อเด้ตั้งแต่มื้อมาวัดพุ่นสามมื้อแล้วบ่บ่ได้มาเออน้องกุ๊กกิ๊กแม่ตุซี อีสันไม่ได้ทำอะไรเลย กินข้าวละ อยู่นี่มีกล้องเว้าได้ปะกล้องเว้าได้นะเอาไม่ตู้ล่มนำพันดีแม่ตู้สี่บ่ฮู้จื้อเฮาอยู่วะ
รู้
ผู้เด้อ
วันนั้นเนาะ <laughs> มาอีกเลย
ผู้เด้อ
ถามอีกว่ามามากับมันผู้เลือผู้เลือ
เอาไม่ตู้บ่จื้อเฮา
ก็จื้อแล้วมันลืมซื้อละจื้อโคตรคนนั่นน่ะ
เออจื้อคนแต่ลืมชื่อ
เออ
ฮู้อยู่ว่าเป็นลูกผู้เด้อ
เนี่ย
อู้คำ
ก็ฮู้ก็ฮู้ก็คุงก็แนวมันปีละเทือก็บ่เห็นกันซื่อ
ได้มามื้อนั้นก็ลืมละ
แต่ว่ามันไม่เพิ่มมันเพิ่มเพิ่นละฮู้
เออละฮู้
เออ
อันนี้แม่ตุซี่เดิมแม่แม่จันทุกคนอืมอุกิ๊กกินขนมได้ไหมไอ้คำบ่ได้เฮ็ดจักอันเลยที่เหลือเครื่องเซอร์อันนั้นโอ้อันนี้ตีเครื่องเซอร์ผักเขาเอาข้าวปุ้นเสื้อวะข้าวปุ้นเฮ็ดเอาวะซื้อเอา
ซื้อแต่น้ำติ
เออเฮ็ดจักรอยนี่
ได้ร้อยกับสิบหกอัน
อ่าเฮ็ดข้าวอันนี้แม่อันเดียวซื้อมาเฮ็ดเดอปิ้ง
บ่น่ะเฮ็ดอันใส่ผ้าเข้ามืออื่น
โอ้เป็นตะมาม่างเนาะ
มาม่างผ่าเข้าห้าผ่า
ป้าโถแบ่งเพื่อเอื้อยได้ไหม
ห้าหกผ่า
ป้าทุกคนมองไหม
พอดีหกผ่าผ่าเข้า
ปีนี้น้องอุกี้เฮ็ดลายขนาดน้องอูบ่ได้เฮ็ดจักน้อยเลยซีมก่อนกินซองอันเด้อ
มึงเด้อกิ๊กไปเอาผู้ยามให้กูไป
เอาเมตัวไปเฮ้อนะ
อ้าวแม่นปะ
นี่เออซีมก่อนนี่ปีนี้บ่ได้กินปีนี้บ่ได้เฮ็ดค้าขายเครื่องแหงคาลูกแด่
ตัวอยู่นำเหรอ
โต้นะแม่ฝากแม่แล้วก็ขี่รถมานี่นี่จะไม่เอาลูกมากินมาป้อนเขาลูกนี่โอ้เฮ็ดไหนอ่ะเดี๋ยวอันนี้
ไหนพูดเรื่องไอ้คำมันหรอบ่
เอาคือบ่เฮ็ดไหนมะพร้าว
นี่พูดแต่ว่าบ่ได้เห็น
นะไอ้คำบักไหนมะพร้าวอืมอร่อยแซ่บ
ใช่บ่
อืม เพิ่งก่อนทำเพื่อ อืมเอาผักมันต้นมันนึ่งเสื้อพาเข้าด้วยบอก
เฮ็ดสุภาพตี้มาอุ่นน่ะ
อืม อืมเจ้ารู้แล้ว
มาล้างมือเขาเด้อเอาออโต้มานามามาเข้านำ
อืมเพิ่นสิเฝ้าหาเด้อเนาะ
เอาไอ้ตัวเด้อเฝ้าหานเถอะ
เฝ้าหาก็บ่ฮู้ราคาเครื่อง
ปิด
พอดีเลยแป้งนี่
ว่ะพอดีแซ่บเลยบ่บ่เหนียวแมันบ่
บ่ อืม อืมบ่เหนียวแฮงแล้วก็บ่
บ่เละพร้อมเนาะ
บ่แข็งแฮง
มันบ่ค่อยเละเละ ของเราได้ห่ออันนี้ เฮาห่อน้อยจื้อบ่อีแม่ห่อมันมีก้นแล้วเฮาห่อมันบ่มีก้นติ
จื้อซะบ่
ของเฮาห่อมันเป็นอันนี้
ห่อยากเหรอ
บ่ยาก
ง่ายเหรอ
อือฮึ อืม
อืม
เนื้อเน้นๆ
ให้เดี๋ยวนึ่งข้าว
อืมไปลูกอันนี้
ชอบ
ตั้งข้าวมารอสิมนี่หวะ
อืม
อืมเป็นนักสิมแม่นบ่
มีผู้เอาให้กินเลย ว่าจะไปตลาดไปซื้ออยู่
อีแมวเอาออกไปเฮอไล่บ่
ใช่ เสื้อผ้าเขาถ้าแม่จะมาบ่พอเสื้อผ้าเขา
นี่วะ
อืม
ฮู้เป็นแต่สิบ่พอ
เดี๋ยวไปเบิ่งห้องสคูลก่อน
เราอยู่เฮือนบ่
แค่เท่านี้ว่ะ โอ้พอดีใส่เท่านั้นเนาะ นี่
ถ้าคูณกับเนสลี
อันนี้สคูอันนี้แนบสลี
อืมเนสลีตัวนี้
อันนี้แนบสลี
อืม
ป้าเยอะเลยแนบสลีนี่
เยอะเยอะ
อ่า
ให้เขาเป็น
เฮ็ดอันเด็ดอีกนี่ ซื้อข้าวปุ้นว่ะมาจากตลาดว่ะ
แม่ซื้อข้าวปุ้นมา
เอาผู้ใดเฮ็ดว่ะ
ไอ้ห้ามเด้
โอ้แม่นว่ะ
เขาซื้อซื้อแต่น้ำละเอาซื้อข้าวปุ้นมาใส่ใส่เอา
โอ้เขาเดินนานนี่
ข้าวพัน
อ้ามแต่ซื้อแท้
แยกก่อน
เออหมดแล้วบ่เนาะ
ยังเราเห็ดไว้ไล่ก่อน
เออเดี๋ยวเอ้ยไปซื้อก่อน
ใส่ทุกคน
อู้บ่ได้เฮ็ดเลยทุกคน เห็นแต่มีนาเฮ็ด
คิดว่าเหรอ แยกก็ในคดี
ตัวสิเอาเนื้อเอ้ยเอาไหมเอ้ยสิมา <laughs> คือคือบ่ทันคือเจ้าของเงินบ่ทันได้บอกว่าสิเอาเฮอแต่ตัวสิเอาเด้อเอ้ยเอาไปติ อีหลีทุกคนน้องอุ้มมานำเอาแท้ได้ดีนะเพราะว่าสกุลบอกว่าเฮ็ดแล้วสิเอามาเฮอเด้ พอแล้วพอแล้วไล่แล้ว พอพอ
เอาบอล
อันเอ้ยว่าพอ <laughs> พอแล้วพอแล้วพอละ
เอาเลย
ไล่อีหลี นี่ได้บุญแล้วนี่บ่ต้องไปเฮ็ดอันนั้นก็ได้เอ้ยมาเอากันเด้อ
เย่
ตั้งว่ามาเอาแท้ได้นี่
เนี่ยมันก็เอามาหั่น
เออไปเอาไหมมื้อแลงเขาเจ้าสิเอาเครื่องเงินอู้ที่แหละทุกคนไอ้น้องกันนะมีอย่างกับปันกันกินสปีกับสคูลก็เอาน้ำไปนี่ไปให้อู้อู้กับแบบมีอันเด็กเอามาให้สคูลสปีสินะ เดี๋ยวนี้เอาไปสู้แม่จันกับตัวกินกันเนาะ อ๋อเจ้าอุ้มผู้ไหน เอแอปเปิลอุ้มออโต้อ่ะ
ลูกก็ไปซื้อไอ้ซื้อแล้วลูกก็เอาอัน เอาข้าวปุ้นอยู่ตลาดบ่มีนะ
เออ แม่น่ะเขาพูดในตลาดนะแล้วก็เอา
เพราะว่าข้าวปุ้นนี่ยังสองมัดบ่ลวก เราซื้อน้ำว่านไหมเนอะแม่ซื้อซื้อมาข้าวจะน้อย
เด้อได้เฮาไปนำเอาอันขนมไปนำสกุล <laughs> มีนา ไปแล้วมีนาตัวเจ้าเนื้อเอ้ยตัวกระเซอทงแม่
แล้วว่าบ่เอาน้ำมันไปเฮือเข้า
เออ
มันก็ว่าวอยู่ว่าคันเข้าไปแล้วเอาไปฮือเด้
เออมื้ออื่นมาต้อยไปเถอะไปต้อยไปว่าตลาดต้อย ตลาดไปบ่ไป สิไปซื้อน้ำว่านเพื่ออีแม่เสื้อผ้าเข้ามื้ออื่น เออซื้อหน่อยเดียว อ้าวจะบ่ไปถ่ายคลิปวะเขามื้อนี้เข้าตลาดวุ่นวายเด้ห่อเขาประดับดินนะ ถ่ายคลิปต่อเจ้าน่ะไป ไปสร้างโทรศัพท์ไว้นี่เอาไว้สิไป
เขาอยากพาจะไปนั่น งานหลังนั้นบุญ
ฟังเด้อ
ไปซื้อเครื่องตลาดอ่ะ
เออไปซื้อของกินมาใส่พาเข้ามื้ออื่น
ห้าโมงครึ่งบ่ทันเลย แรงละ
เอาออโต้เนี่ยอู้มอโต้บ่ร้อนละ อู้มอโต้บ่ อู้มอโต้บ่ร้อนละอู้มอโต้บ่ร้อนละ นี่เอามาจกมือแล้วก็มาจกเข้าปากแอก เสร็จ นี่
เขาอยากพาเจ้าไปเบิ่งเรือนหลังนั้นที่ได้ที่ อยู่ให้ไม่ตายแล้วตัวเด้อ
ใส่มักปีก่อน อยู่นะมีตาทาเด้อตัวเด้อ ได้ซอยมักปีก่อน ใส่มักปีใส่อันใส่น้ำข้าวปุ้นใส่ข้าวปุ้นทุกคน
ออโต้บัน เอาไปเฮ็ดดีดี
โอ้ยอยากกินนมบ่
อือแมนก่อน
โอ้บ่เดียวแม่เฮ็ดนมบ่ลูก เอาบ่เดียวเด้อบ่เดียวบ่เดียวโอเคโอเคแม่เฮ็ดนมก่อนเดี๋ยวก่อน ลืมก็ว่าพันได้กินนม
ลมที่เข้า เจ้ากินข้าวเจ้าน้ำโอ้ตอนนี้น้ำกับอะไรบ้างเลย
เออเอาตัวอยากกินข้าวกินนม
เอาน้ำแม่ดูดูเอาเอาน้ำแม่ดูเอาผ้าห่มมาแผ่มาแม่ดู กินไหมเออมา เออมา เออมากินนม
อยากกินนมแท้เนาะ จะบ่ฮู้เว้า
อยากด่าแม่ผมแต่มันบ่ฮู้เว้า
มันก็อยากด่าพ่อคือกันมันก็บ่ฮู้เว้า
เออ นมกับเปียกเนาะ นมนี้กินข้าวแล้วก็อยากกินน้ำนมขนมเด้อ เอาเบิ่งน้องอีเด้อเบิ่งหมูน้องอีเด้อ เสียงเฮ็ดหั่นติ่งหั่นมึงลูกเอ้ย
อะ อะ ไปไปอาบน้ำปะ ไปอาบน้ำปะเออเจ็บแล้วเจ็บแล้ว คนข้าวปุ้นทุกคนเอ้ย ข้าวปุ้นซื้อเอาบ่ได้เฮ็ดเอง ปีนี้บ่ทันนะแม่เนาะขนมข้าวต้มน่ะก็บ่ได้เฮ็ด แม่ตอนตะกี้อีแม่ให้ข้าวปุ้นอันนี้มาแม่
เฮ็ดกา มีตู้หนึ่งเลยทันสมัยตะกี้แต่ว่าแม่ได้เฮ็ดอันนี้ มันผู้เดียวแม่เฮ็ดบ่ได้มีแต่แม่ตู้เฮ็ด
เฮ็ดเลยอีแม่ขายบุญบานว่ะ
อืม ตู้เฮ็ดเฮ็ดนำเพิ่นตะกี้ มีลูกแม่อ้วนเฮ็ดอยู่ตะกี้ ลูกซอยนี่เยอะโพดซอยละปีที่บ่เข้า ซื้อมีดสองตัวที่
หึ
บ้านเฮาก็มีมีดสองตัว
นี่พ่อคืออีแม่ซื้อมาเป็นจากอันตะเกียนนะเป็นแบบนั้นบ่ต้องซื้อมาแต่
เออบ่ซื้อแล้ว
มันบ่ดี
ซื้อ
ใส่แล้วมันอ่อนออกขี้เมีย
ซื้อแล้วล่ะ
แซ่บทุกคน ป้าเราเฮ็ดบักหลายเนาะของบุญเนาะ ผู้เดียวหมดมาซื้อหมดเราเอาออกมาซื้อหมดเราเอาออกมา
ห่อข้าวมาป้านี่
เนี่ยสิมึงดูเขาว่าแซ่บเพลงว่าซั่นนะขอบคุณหาเรา
ลูกเอาบ่วงคนๆแล้วก็นึ่งซื่อเนอะ แล้วก็ย่อมันนึ่งซื่อ
อีหยังไว้ซั่น อีหยัง
อีหยัง ที่ที่ล่ะ คนๆแล้วค่อยนึ่งซื่อ
หอมเนาะ
เฮ็ดคือแม่เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ทำไมเฮ็ดกินเองไว้น้ำซื้อเขาเด้อก็ได้ไอ้ซื้อเพิ่นแล้วก็เลยได้หน่อยนึง
ใส่เสื้อผ้าขาวมันนิ่มเด้อ
ได้ป่ะ
เศร้าเศร้าไว้ไหม
เศร้าอ่ะ
อืมไว้ให้ก่อน
หอมปิ้งป่าอีแม่ไหม ยกเขาวีแซ่บ ไว้เถอะ อืมชิมก่อนเดี๋ยวน้องอูซีน้ำน้ำก่อน อืม เฮ้ยเอ้ยเอาเสียงลงเอาเด้ สุดยอด
เอาบ่สวนได้บ่เฮ้ย
ฮะ
บ่สวนได้บ่เฮ้ย
เอา ตัวเองอะลดน้ำหนักนะแม่เนาะ
รถอยู่แต่กระยางอยู่ในนึง มันเป็นอย่างนี้ครับผมที่ใช้เหงื่อหลายๆเอา นี่นี่ก่อน โอ้ความนี่เอาน้ำกินมาล่อเลย
ก็ต้องลดสิ
สวยมาก อ้วนย้อนดิบอก
น้อยแท้น้อย
แต่อยากคุยกับปี้นะอุตส่าห์ไปเก็บบอกเพชรมาให้นะ
น้อยแท้น้อยบ้านสวยก็ได้
ฮักที่เติมไรเหรอ
เติมไรเทื่ออะไรบอก
เออ
โอ้กินได้แล้ว
มาดูทุกคน
มันก็ช่วยได้อยู่นะ
ออโต้นอนแล้วเด้อทุกคนเด้อออโต้รับละ
แพงมันอยากนอน
อืม
มันอยากนอนก็ไปให้ดื้อๆฮะ
อยากนอนแต่มัน
ให้อยู่หั่นแหละ
ให้แล้วแหละ
อืม
ผู้เดียวบ่ฮู้นิสัยแล้วว่าแอวสินะจริงๆมันอยากนอน อืมแซ่บเด้อ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มแอลแล้วก็
อืมแอลมันก็แอลมันเดี๋ยวเดี๋ยวก้อมมันนอนซื่อ
ผู้ช่วยอยู่ผู้ขวางก่อน
ๆมื้อเช้านี่แม่ฮู้จักว่ามันสินอนหั่นน่ะ ไม่ตู้แพงมันเด
คันให้เฮ็ดจังไดก็ให้จังให้เลยมันอยากนอนแล้วนะ
้ อืมไม่ตู้แพงมันเด้ไม่ตู้เมืองมันเด้ แล้วแม่ละสาวเว้า สาวเว้ามันก็มื่นตามันก็มื่นตาเอ้าเอ้าสาวเว้าอีก
ตัวบ่กินวะ
โอ้หลายแห่งกินข้าวแอลว่าอาหารเรามันแซ่บ
เป็นเปลือกออโต้อยู่เนาะ
ข้าวผัดแล้วก็ต้มเค็มปลา
อืมบ่มีฮอตตอนเนาะอันนี้ก็ได้เนาะ ขอบคุณที่แซ่บที่สุดในเมืองลองซานอุคำ อย่างที่ไปไว้เสร็จแล้ว
ห้านเรากับถ้าเทียบกับห้านอื่นกะ ห้านเราก็เอาคล้ายเลยเหมือนเนาะ
อืม
เอาใครสิวะคือว่าแซ่บที่สุดละ
เอา ก็แซ่บที่สุดแล้วเอาไข่กับหมูเนาะ
อ้าวอย่างเขาก็แก้มกินไปไว้เสร็จแล้วค่ะ
ย่ามันไปกลัวมันก็ย่าเบิ่มล่มค่ะ
เติมหลายเที่ยวก็ได้เนาะอูเนาะ อืม แซ่บอยู่
มันบอก
อืม
ตะกี้แม่เหมือนแม่กับมันพ่อจ้อย ค่อยไปย่าแม่ไปซื้อข้าวปุ้นแล้วมากินปะ ซื้อทัวสิบห้าพันนะครับ
อืม
แซ่บเลยน้ำ เนาะ
อืม
กินกับเผ็ดอ่อนสุดแซ่บเลย
อุตส่าห์ไปเก็บบักเพชรคุณน่ะมาให้กับมาชวนไปกิน
ที่จริงฮะอู้บ่ได้มัก ข้าวปุ้นแบบเป็นน้ำใสคือน้ำต้อยเฮ็ดน่ะ ให้มากกว่าอู้บ่มักปานใดเด้ อู้มักแบบนี้หลายกว่า
มันจะแซ่บคนละแนว
มักน้ำ
อืมมักแบบน้ำ
เฮ็ดยาก
เฮ็ดง่าย อยากกินเผ็ดกินแต่ละปรุงเออ แซ่บคนละแนว
ถ้าอยากกินมักเผ็ดมันคุยนี่
เอาไว้
อืม
เอาไอ้ข้าวปุ้นแล้วเอาน้ำปลาคิดเซอร์ก็แซ่บ
เนาะ
อืม เอาน้ำข้าวปุ้นนั่นละเอาน้ำปลาแดกหวดก็แซ่บ แซ่บคนละอย่าง
แต่กินข้าวปุ้นน่ะข้าวปุ้นน้ำปลาเวลาเขากินแล้วเจ๊ก้างเขาหมดอารมณ์กินเลยว่ะ
บ่หมดค่อยกินต่อ
อืม ประเภทเท่านี้บ่เผ็ดเนาะ
อืมกับแซ่บแซ่บ
แม่นบ่
เผ็ดอยู่แต่บ่เผ็ดแห้ง
เผ็ดพอดีคุยเนาะ
อืม
คันเผ็ดหลายก็กินได้แต่หน่วยนึง <laughs> มันก็ทำได้กินได้หน่วยเนาะ ข้อยก็กินมักกินข้าวปุ้นแบบใส่แต่บวงบ่มักใส่ไม่ถูก
แม่นว่ะ
อืม
ที่จริงแต่กี้กินข้าวปุ้นก็บ่ได้ใส่ซิใส่ไม่ถูกเนาะใส่แต่บ่วงเนาะ
อืมไผ่เบื้องนี่ที่บ่โตมเจอป้ามันจะบอก เอาเข้ามันก็กัดลง มันก็ตักเขาอีก
แม่ตะกี้ผู้บ่าวมาลิ้นอีแม่ จักโมงเข้ามาลิ้นในกลางคืนน่ะ
ก็กินข้าวกินแรงแล้วแล้ว
ประตูบ้านเดี๋ยวว่ามา
คิดว่าอีกแล้ว
มันเป็นประเพณีนะ
อืม มาบอกมึงยังเขาก็เมื่อ มาลินกับบ่แม่นผู้เดียวบักหลายๆคนเป็นหมู่คือ บักต้นบักทิดบักอันเต้ยนี่น่ะ
อืม คือแบบ
มัน
มันเป็นแต่กี้ผ่านมาแล้วเป็นลิ้นเศร้าจังนะแบบเนี้ยเนาะ
อืม อืมสมัยพ่อมีฮะไปเล่นนี่เหมือนไม่ได้ฮะ
เป็นนะต้อง
มีมีเฮปฮะนะฮู้บ่เฮปเสื้อกระแซบฮะนะ
เทป
เทปน่ะเปะแล้วก็เปิดย่างไป
ตักแห้งเนาะ
อืมไปเฮือนพระเจ้าไปเปิดป้าไว้แล้วก็นั่งลิ้น แล้วเพิ่นฮ้องเอาไปลิ้นซาว
เพราะว่าอ่ะตะกี้แล้วแม่น พ่อแม่ผู้ทราบบอกอนุญาตให้ไปลิ้นได้หรอกกลางคืนเนาะ
ไม่ได้เพื่อที่ไปลิ้นมืดบ่มืด ไปตะเกียงก็จะค่อยเห็นหง
เนาะ ก็ที่บ้านนี้ครับ พักไว้
เดี๋ยวจะมา
แตก นี่เหรอบ่ตะบะแตกนะ
อืมเอาทั่วมากทั่วมาก
ตัวรับ
นอน
มาคั่วกูเด้อ
มื้อนี้แม่สบายแท้ว่า
เอา
เอาอันนี้มาเสื้อนี่นะลูกมันโบนั่น
หึ
บักลาล่างว่าไปล้างน้ำแม่จะต้องห้วยซ้ำด้วยแม่นะ
เฮ็ดนากำนาดำ
โอ้ยไปซีเบ็ด
ไปไปซิดเบ็ดไปตากแดดมานี่
ว่า
เห็นผลนี่ดีก็ไปดำน้ำ
มานั่งไหมลูก เนื้อตั้งเดี๋ยวมานั่งมา
ได้ไล่ป่ะ
ในโลเจ็ดโลแปด
อ๋อ
อันนี้แม่แช่เขาตู้เย็นแล้วแม่ก็ปิ้งปลาทบพันนี้ไว้เจอพันทานข้าว
เฮ็ดตะลิงเจ้าลง
หูแต่ว่าหูหูเรื่องอะไรเลยขาดเดี๋ยวนี้แหล่หมดเห็นบ่
เป็นช่วงขายาวแม่
แม่ลูกว่าโซขันยา
บ่เตย
ฮะ แดดไหมฮะ
เอาไปตึงๆเนี่ยลูก
เช่นนั้นเจ้าได้ได้ตัวเหยื่อ
อืม
เอามาไว้โต๊ะใช่ไหมมาไว้โต๊ะแม่
หลังจากเมื่อคืนเนาะพากันกินข้าวแล้วแล้วก็นอน อูก็อาบน้ำมาเดินนอนเมื่อยเมื่อยทุกคน ตื่นมาเปิดห้างมื้อนี้เปิดห้าโมงครึ่งเปิด สวยฝนตกเมื่อคืนทุกคนเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกบ้านน้องอูเนาะโอ้ บรรยากาศฝนตกเป็นแนวนี้แหละ น้องอูมักถ่ายหลังบ้านให้ทุกคนเบิ่งมันงามอะทุกคนน้องอูมักแบบเวลาหมอกออกมาแบบนี้นะอืม